สถานการณ์ราคาของหมูไทยยังร่วงอย่างต่อเนื่อง ซ้ำเติมเกษตรกรฉุดราคาในประเทศจากการนำเข้าของหมูเถื่อน หมูเถื่อนเป็นปัญหาที่เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเผชิญวิกฤตนี้มาอย่างต่อเนื่อง วิกฤตโรคระบาด เอ เอส เอฟ ทำให้หมูหายไปจากระบบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดันราคาเนื้อหมูสูงเป็นประวัติการณ์เปิดโอกาสลักลอบนำเข้าหมูแช่แข็ง หมูเถื่อนไม่ผ่านการตรวจคุณภาพ สารเร่งเนื้อแดงและสิ่งปนเปื้อนมาจำหน่ายในราคาถูก เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูอยู่ในสถานการณ์ลำบาก จากการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อน มากกว่า หนึ่ง ล้านกิโลกรัม ข้อมูลจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรยืนยันเป็นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ของหมูที่ลักลอบทั้งหมด วิงวอนผู้ที่เกี่ยวข้องต้องปราบปรามอย่างจริงจังให้หมดภายในปีนี้ เพื่อสถานการณ์ของหมูไทยกลับมาสู่ภาวะปกติในเร็ววัน ก่อนที่ผู้เลี้ยงหมูจะพากันถอดใจ เป็นช่องทางเปิดโอกาส ให้มีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเข้ามามากกว่าเดิม ฝากถึงผู้บริโภคไม่เห็นแก่ของถูกมากเกินไป ควรเลือกจากคุณภาพและแหล่งจำหน่ายที่เชื่อถือ มีมาตรฐานการตรวจสอบ ได้รับการยอมรับ เพื่อมั่นใจได้ว่าเป็นเนื้อหมูที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค